สาธุ ขอให้พี่น้องเอฟซี พี่น้องเบิดสุผู้สุคนที่เห็นคลิป ณ ตอนนี้ ถูกหวยสามตัวตรงบนล่างเด้อพี่น้อง มีเงินกลับบ้านไปหาพ่อหาแม่ บุญกุศลใดที่เจี๊ยบเฮ็ดมาดีแล้ว เจี๊ยบก็ขอให้ไปหนุนดวง เปิดโชคเปิดลาภให้พี่น้องทุกทุกท่านค่ะพี่น้อง ร่ำรวยค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็พาพี่พาน้องมาขอเพิ่งบารมีหลวงปู่เผื่อนเนาะค่ะพี่น้อง อยู่วัดเลขธรรมกิตติ์เนาะค่ะ จังหวัดนครนายกเนาะค่ะพี่น้อง งวดที่แล้วก็ได้บารมีหลวงปู่เผื่อนเนาะค่ะพี่น้อง แตกสามโตตรงบนล่างเนาะค่ะพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องเอฟซี ขอบคุณพี่น้องสายบุญทุกๆท่านค่ะ บางท่านเพิ่นมีโชคมีลาภเพิ่นก็ร่วมทำบุญถวายผ้าไตร ทำบุญตามจังหวัดต่างๆ สถานที่ต่างๆ ที่เจี๊ยบได้ไปทำบุญเพิ่นก็ร่วมมา ก็ขอให้บุญกุศลนี้ไหลกลับไปหาพี่น้อง ด้วยการที่พี่น้องถูกหวยรวยเบอร์ แล้วก็โชคลาภเด้อพี่น้อง หากกายวาจาใดเว้าติดเว้าขัดแหน่ก็ขอโทษขออภัยค่ะพี่น้อง เจตนาบ่มีหยังดอกพี่น้อง อยากให้ทุกคนหันมาทำบุญ บุญสิเฮ็ดให้ชีวิตเฮาเปลี่ยนแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ จากคนที่บ่ถูกหวยรวยเบอร์ก็ถูกหวยรวยเบอร์เด้พี่น้อง ลองเบิ่งเด้อพี่น้อง มื้อนี้ด้วยบารมีหลวงปู่เผื่อนเนาะค่ะ ตัวเลขโชคลาภที่เจี๊ยบหยิบก็จะเป็น 87 เนาะค่ะพี่น้อง 87 87 20 เนาะค่ะพี่น้อง 87 20 สามตัวก็จะเป็น 087 287 เนาะค่ะพี่น้อง ลองไปกลับเบิ่งเด้อพี่น้อง ขอให้โชคดีเบิดสุผู้สุคนค่ะ ร่ำรวยค่ะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นสถานที่เนาะค่ะ ที่เฮามาขอโชคขอลาภ งวดที่แล้วคือปาฏิหาริย์แฮงเนาะค่ะพี่น้อง สามตัวตรง หลวงพ่อเพิ่นก็ย่างมาโยม สงสัยจะถืกเลขสามตัวอีก อันนี้ก็อนุโมทนาสาธุกับหลวงพ่อเนาะค่ะ การที่เจี๊ยบถูกหวยรวยเบอร์มันบ่แม่นเรื่องบังเอิญเนาะค่ะ มันเป็นเรื่องบุญกุศลที่เฮาเฮ็ดเฮาสร้างเนาะค่ะ 87 กับ 20 ค่ะ ไปซื้อไปกลับเอา สามตัวก็จะเป็น 287 เนาะค่ะ มั่นใจค่ะ 287 เนาะค่ะ ผิดถูกประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง ทุกสิ่งทุกอย่างมันแนมบ่เห็นเนาะค่ะพี่น้อง ถ้าแนมเห็นปานนั้นก็คือสิขายนาขายไร่ขายทุกอย่างมาซื้อเลขแล้วเนาะค่ะพี่น้อง ขึ้นอยู่กับบุญค่ะ บุญกุศล บุญบารมีที่เฮาเฮ็ดเฮาสร้างอย่างเดียวค่ะพี่น้อง ผู้ใดว่างไปเจอกันได้ค่ะ สงกรานต์จังหวัดอุบลราชธานี วัดภูยอดรวยค่ะ ไปเอาโชคเอาลาภนำกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแนวทางเนาะค่ะ ที่เจี๊ยบให้พี่ให้น้องเนาะค่ะ งวดประจำวันที่ 1 เมษาเนาะค่ะ รัฐบาลเนาะค่ะพี่น้อง สนับสนุนหวยลอตเตอรี่เนาะค่ะพี่น้อง โชคดีร่ำรวยเบิดสุผู้สุคนค่ะพี่น้อง ซื้อเลขกะซื้อให้พอหอมปากหอมคอเนาะค่ะพี่น้อง อย่าสิซื้อหลาย เพราะว่าเฮาบ่ฮู้ว่าเฮาเฮ็ดบุญมาส่ำใด สร้างบารมีมาส่ำใดเนาะค่ะ เงินถืกเลขเป็นเงินเทวดาเพิ่นให้เนาะค่ะพี่น้อง ในเมื่อเฮามีโชคมีลาภแล้วก็อย่าลืมทำบุญสร้างบารมีต่อๆไปเด้อค่ะพี่น้อง บ่มีหยังให้พี่น้องเนาะค่ะ นอกจากพาพี่พาน้องเนาะค่ะ เบิ่งความสวยงามตามวัดวาอาราม แล้วก็พาพี่พาน้องเนาะค่ะ ตั้งจิตอธิษฐาน ขอพรตามสถานที่ต่างๆเนาะค่ะพี่น้อง ความเชื่อความศรัทธาไผมันเด้อค่ะพี่น้อง ผู้ใดเชื่อผู้นั้นก็ได้ ผู้ใดบ่เชื่อก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะพี่น้อง รวยค่ะ วิดหนี้วิดสินค่ะพี่น้อง